สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ภารกิจด่วนจากลุงพล ไปซื้อของให้ลุงพล ก่อนที่จะไปขอฟาดก่อนนะ ถึงคนที่โทรเข้ามา ว่าผมเป็นงูพิษ เจ้าน่ะจะเป็นลมพิษ ฝากถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่โทรมาเรื่องของย่าอาชิ เมื่อเช้าก็โทรมาอีกว่า ไม่ได้โทรขู่ แบบนั้นล่ะครับ เขาเรียกว่าขู่ โทรไปก็รับสายด้วย จะได้คุยว่าผมเป็นงูพิษตรงไหน โทรไปก็ไม่ยอมรับสาย คือผมน่ะไม่สนใจว่าเขาจะว่าอะไร ไม่ได้มาใส่ใจหรือสนใจ เรารู้อยู่แล้วว่า มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด การที่เราอยู่กับลุงพล มันเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็ไม่ได้ไปสนใจอะไร ฝากถึงคนที่โทรมา แบบนี้เขาเรียกว่าขู่ ถ้ายังไม่หยุดโทรมาหาย่าอาชิ ผมน่ะจะเอาคลิปเสียงของคุณไปให้กับเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบว่าคุณเป็นใคร ทำไมถึงมาพูดใส่ร้ายผมอย่างนี้ หลักฐานมีอยู่ในคลิปย่าอาชิ ฝากถึงคนที่โทรมา จะได้รู้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนของลำยองที่ดาวอังคารหรือเปล่า ในการที่คุณมาทำแบบนั้น มันน่ะไม่ถูกต้อง การที่คุณโทรหาคนโน้นคนนี้ แล้วบอกว่าคนนี้เป็นแบบนั้น เมื่อกี้น่ะผมก็โทรหา รับสายแต่ไม่ยอมพูด ผมน่ะไม่ถือสาหรอกนะ แต่ว่าบางครั้ง คุณก็ควรที่จะมีมารยาทหน่อย ไม่ใช่พูดอะไรเลอะเทอะ เจอหน้าจะเบิร์ดกะโหลกทีนึง แต่ถามว่าสมองคุณน่ะคิดได้แค่นี้หรือปัญญามีแค่นี้เหรอ ผมน่ะรู้ว่าน่าจะเป็นสายป่วน เพราะว่าย่าอาชิชอบลงเบอร์โทรไว้ เวลาขายของ ก็เลยโทรมาป่วน แต่ดีที่ย่าอาชิบันทึกเสียงไว้ ในขณะที่กำลังถ่ายคลิปอยู่ ถึงคนที่โทรมาบอกว่านาทีเป็นงูพิษ แต่มึงนี่น่ะเป็นลมพิษ เจอหน้าจะเบิร์ดสักทีหนึ่ง ฝากไว้ให้คิด ถึงบุคคลที่โทรมาทำอะไรก็คิดสักนิดหนึ่ง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ย่าจะมาพูดถึงเรื่องเมื่อวานช่อง YouTube เมื่อวานนี้น่ะ ย่าไปรำเสร็จบ่ายสองกลับมา ทีนี้ป้าบอกว่ามีประชุมค่ำแต่ย่าน่ะไม่อยู่ก็ได้ เพราะว่าย่าน่ะอยู่กกอก ย่ากลับไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันจะค่ำจะมืด พ่ออาชิขับรถกลางคืนไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ใจเขาสู้ ทีนี้เมื่อคืนมี FC หลายๆท่านโทรมา อย่าเพิ่งด่วนสรุปรอฟังลุงฟังป้าก่อน ถึงยังไงนะย่าก็ยอมรับในลุงพลป้าแตนตัดสินใจ ย่าก็เลยชี้แจงในตรงนี้ ทีนี้ย่าก็นอนไม่หลับ ย่าเป็นห่วงลุงป้า แต่ว่าย่าน่ะรู้แล้ว รู้คร่าวๆ แล้วน่ะดูในไลน์ย่ารู้แล้วเพราะว่าลูกสาวย่าน่ะเป็นแอดมิน เพราะมันเด้งเข้ามาในไลน์ลูกสาว และแอดมินเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตรงนั้น ก็รู้แล้ว แต่ว่าย่าน่ะก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะ ย่าน่ะก็ทำหน้าที่ย่า FC ให้ไปรำแก้บน ไปขอพรให้ FC ย่าก็ทำตามนั้น ทำกับข้าวไปกินกับลุงกับป้าที่นู่นน่ะ ไปแวะที่วังเยี่ยม ไปแวะที่จำปาดงก่อนกลับ พรุ่งนี้น่ะป้าแตนก็จะมากกอก แต่ว่าก็อยากฝากไว้สิ่งหนึ่งคือ อยากเล่า ในใจย่าน่ะในตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ย่าน่ะคิดอยู่ตอนเช้า 1 ลุงป้าให้เรายูทูบเบอร์ได้ถ่ายให้มีรายได้ ได้ทำคอนเทนต์ ถึงลุงเจ็บแค่ไหน ถึงลุงจะเข้าไปในบ้าน ย่าอยู่ในสถานะที่อยู่กับลุงกับป้า ลุงป้าอยู่ในบ้านอารมณ์เศร้า เครียดมาก แต่ว่าลุงป้าออกมาในกล้อง ลุงป้าก็หยอกล้อยูทูบเบอร์ให้ได้ถ่ายได้คอนเทนต์ แต่ในใจลุงป้าคิดกังวลในเรื่องของตนเองว่าจะโดนอะไร โดนอะไร โดนอะไรเรื่องที่มันกระหน่ำกระหน่ำเข้ามาในลุงกับป้า แต่ว่าลุงป้าก็ออกมายิ้มให้กับยูทูบเบอร์ได้ถ่าย ย่าเห็น ย่าก็เข้าใจแล้วว่าลุงกับป้าน่ะ ไม่ให้ใครเห็นว่าโดนอะไรยังไง ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายทำคอนเทนต์หัวเราะอะไรกัน แค่ป้าพูดนิดเดียวก็อย่าไปโกรธป้า แค่ป้าน่ะเตือนว่านิดหน่อย สร้างทำประเด็นแล้วไม่ฟังน่ะลุงกับป้าเลยบางช่อง เหมือนจะไม่ฟัง ทั้งที่มาถ่ายลุงกับป้า มาถ่ายมีรายได้กับลุงกับป้า ฝากด้วยว่าอยากให้รักลุงกับป้าด้วย ให้เรามีอยู่มีกิน เท่าไหร่แล้ว ใครจะถ่ายแบบนั้น อยากบอกว่ารักลุงกับป้า ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะออกมาตอบกับแป้งหน่อยนะ เอาอีกแล้วแป้งทำคลิปชี้นำให้ตาออกมาตอบคอนเทนต์กันน่ะในเรื่องของทอง เรื่องของมอไซค์เราต้องทันเกม บักแป้ง ซึ่งบักแป้งน่ะได้ออกมาทำคลิป และเรื่องของกุญแจบ้าน ผมจะออกมาพูดให้กับ FC ทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของกุญแจบ้าน ในวันนั้นที่ตาขี่มอไซค์มาผมน่ะนั่งอยู่หน้าบ้าน เป็นเวลาที่แอดมินเลิกงานแล้ว 5 โมงเย็น แอดมินน่ะก็ล็อกบ้านก็สั่งให้แอดมินว่า 5 โมงให้ล็อกบ้านเลยนะ ลุงเป็นคนสั่งว่า 5 โมงให้ปิดประตูบ้านช่วงนั้นตาไม่ได้อยู่ช่วงนั้นตากลับไปอยู่บ้านแล้ว ตาขี่มอไซค์มาผมนั่งอยู่หน้าบ้าน ตามาถามผมว่า ลูกกุญแจอยู่ไหน นาทีเอาลูกกุญแจไปปั๊มให้ตาอีกดอกหนึ่ง ผมก็บอกว่าลูกกุญแจอยู่ที่แอดมินอยู่บ้านอาชิน้องแอน ลูกกุญแจไม่ได้อยู่ที่ผม ถ้าตาจะเอานะตาก็ขี่ไปเอานู่นเลย ส่วนเรื่องของ การปั๊มกุญแจน่ะตาต้องแจ้งลุงกับป้าก่อน ผมไม่มีอำนาจ เป็นสิทธิของลุงกับป้าให้ตาโทรไปหาลุงกับป้าก่อน ทำไมถึงล็อกบ้านเพราะตาน่ะไม่อยู่บ้าน ไม่ล็อกบ้านน่ะเปิดประตูทิ้งไว้ผมก็ต้องนั่งอยู่หน้าบ้านเฝ้าบ้านทำให้ลุงบอกให้ล็อกบ้านส่วนเรื่องทองที่ใส่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นป้าที่ซื้อให้แต่ก็เป็น FC ที่เข้ามาดูคลิปให้ช่วงนั้น ตาน่ะถึงมีเงิน FC ลุงป้าไม่เข้ามาดูคลิปตาจะมีเงินซื้อไหมล่ะ มึงนี่น่ะทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อชี้นำตาถ้า FC ลุงไม่ดูคลิป ตาน่ะจะมีเงินซื้อรถไหม ตาจะมีเงินซื้อทองซื้อแหวนไหม ถามแค่นี้ช่วงที่ผมอยู่มีแต่พัสดุส่งมาให้ตาเสื้อบ้างอะไรบ้างซื้อให้เยอะมากจะรอดูว่าตาไปอยู่กับมึงน่ะจะได้อะไรบ้างความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิได้พูดไว้ดังนี้ครับ ย่ายังงงอยู่ว่าตอนนี้เขาบอกว่านาทีคืองูพิษ งูพิษอะไรนะ งูพิษเขาไม่มาช่วยลุงช่วยป้าขนาดนี้หรอก อย่างน้อยเขาก็มาดูแลเขาก็มาทำคลิป มันน่ะไม่ทุ่มขนาดนี้นะงูพิษ ช่วยทั้งค่าเงินค่าน้ำค่าไฟในบริษัท นาทีก็ช่วยจ่ายหมด อาหารก็ซื้อมาให้เรากินของขวัญ อย่าไปเอาของขวัญของเขานะ อย่าไปรับของเขาเยอะนะ ย่าไม่เชื่อนะคะว่านาทีน่ะจะเป็นงูพิษเพราะว่า มันขัดกันถ้างูพิษเขาจะไม่ทุ่มขนาดนี้ ตั้งแต่เขามาเข้ามาน่ะ เขาช่วยเหลือลุงกับป้าช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอด งูพิษคงไม่ทำแบบนี้ มีเสียงเขาอยู่ในคลิปย่าเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับนาที อย่าไปเอาของกับนาทีมาก เขาบอกว่านาทีน่ะเป็นงูพิษอย่าคบ ย่าน่ะคบคนดีนะ เพราะว่าเขามาช่วยลุงกับช่วยป้า แล้วย่าน่ะคบจะให้ไปคบคนที่เข้ามาด่าลุงด่าป้าด่าย่าไม่คบนะ บอสนาทีน่ะเข้ามาช่วยลุงกับช่วยป้าช่วยทุกอย่าง ว่านาทีเป็นงูพิษมันไม่ใช่ เขาไม่ได้ด่าลุงด่าป้า มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือนาทีเป็นคนดีนะ ย่าว่านาทีน่ะเป็นคนดี